โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ บอกตามตรงเลยช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะได้เล่น เพราะไม่ค่อยมีเวลาว่าง วันหนึ่งก็
What's it like to be me?
มีเวลาแค่ วัน 2-3 คลิป
You might have to become a planet to understand.
เพราะช่วงนี้กว่าจะได้แต่ละคลิป โอ้โห ตึงทุกเกมอะครับทุกคน ก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูในเกมกันได้เลยนะครับ ไปเลย เริ่มเกมมามีทุกคนก็อยู่เลนกลางกันเนาะ
Star Wave!
ปูแห่งศักดิ์ศรี โอ้ไม่ได้ด้วย
Listen carefully!
แลมเบอร์จะตายในนั่นน่ะ เลนบนจะได้ first blood ไปแล้วนะครับ โอ้โดนไปแก๊ง ก็ยังดีที่ได้ first blood มานะครับเมื่อกี้
Why did I join Wave? Because it's fun!
โอเค เวล4แล้ว เดี๋ยวรอช่วยเลนมังกรก่อนนะ เดี๋ยวได้น่าจะ โอ้โห วิญญาณหลอนแบบนั้น เอลโซก็ไม่น่าจะรอดอ่ะ ป่าเราก็ตายด้วย ตีมังกรอยู่ไหมเนี่ย โอ้โดนลำเต็มเต็มแบบนั้นเลย ต้องหนีก่อนอะแบบนี้ ดูทรงแล้วน่าจะเสียมังกรอ่ะ นั่นไงโห พี่ก็รีบเกิน ไม่ส่งซิกเลย
An enemy has been defeated.
โอ้โหรอดอีก โอ้นึกว่ารอดไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ก็ลงมาเลนมังกรนะ ลัมเบอร์โดนอีกแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้แหลมนะนั่นน่ะ ไม่ตายอีก เขายืนแบบนั้นเนี่ย มั่นใจแหละว่าโลมเขาจะช่วยได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเคได้วิลล่ามาหนึ่งตัว โอ้โดนบอล ได้มา2คิว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยฟอร์เรน โอ้ฟิกก่อน โอ้ดีปลาดอกไม่โดนเมื่อกี้ปลาดอกโดนนี่ น่าจะไม่รอดนะเมื่อกี้
Destroyed. Your tower has been destroyed. Because it's fun.
ตำแหน่งยืนไม่ ค่อย work เหมือนว่าป่าเราจะเอามังกรอยู่คนเดียวแบบนี้ก็เสี่ยงเกินไปเพื่อน โอ้ โอ้ไปสุดเลยนะนั่นน่ะ
An enemy has been defeated.
พวกสอง ได้มาหนึ่งตัว นี่ ปุ๊บ โอ้ไม่น่ารอดแล้ว ตอนนั้นก็ยังดีที่ได้ป้อมสโลกลางมาเมื่อกี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ
What's it like to be me? You might have to become a planet to understand.
เพื่อนยกสวยมากแต่ว่า ไม่มีจังหวะเล่นนะเมื่อกี้ เอลสูไปแล้ว ไงดีวะเนี่ย ทีมเราตาย3
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวย รัดมาได้หนึ่งตัว โอ้โห ว่าจะฟิกท่ายากหน่อย ไปคนละทางเลยเมื่อกี้ แบบนี้ต้องถอยแล้ว โอเค กลับมาตั้งหลักกันใหม่นะครับ
ที่พุ่มไม้นั่นก่อน
โอ้ ไม่ตายอีก โอ้ ชิบหายแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย รอด เฮ้ย รอดไหม ฟอเรน มาดิ <laughs> มาดิเพื่อน
Listen carefully.
เพื่อนไปเล่นกันตรงโน้นเลยอ่ะ นั้นเดี๋ยวเราขอแยกดันแล้วกัน เข้าไฟก็ไม่ได้อะ เลือดแค่นี้ เดี๋ยวอาจจะ
Why am I here?
ได้ป้อมล่าง
Is it because of you?
น่าจะได้ป้อมล่างด้วย โอเค รีเซ็ตเกมกันใหม่
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โรมฝั่งเรานี่ อันติสวยๆหลายช็อตนะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Don't look at me.
แบบนี้ต้องฟิกออกแล้วแหละ จะเล่นต่อหรือเพื่อน เห็นเดินไปแบบนั้น โอ้ลิง อ๋อ ลิง
Ultimate. Double kill.
กลับดีกว่ามั้งเพื่อน นั่นไง <laughs>
Shut down.
ช่วยไม่ได้นะเพื่อนเมื่อกี้ เอลสูเรา เฮ้ย กระโดดมาตรงนี้เฉย เพื่อ
Ultimate.
นี่ครับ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 
An ally has been defeated.
ครับครับ ไม่อยากโดนลำแบบตึงๆ
Listen carefully. Why did I join Wave?
ไปลิงเข้าเว้ย
Because it's fun.
ได้ตัวนึง
Enemy has been defeated.
โอ้ มีแข็งอีก โอ้ ชิบหายแน่ โอ้ ฟอร์เรน โอ้
ถอย
วันนี้มาแบบห้อยอะไรวะเนี่ย รอดหลายช็อตมากวันนี้
An ally has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated.
ลิงเก็ บงานได้สวยมาก ลิง
Your team has destroyed a tower.
เห็นเคลลี่มัน ปะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
โอเค มีแข็งแล้ว ค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อย มีแข็ง เพราะว่ามันมีทั้งวีล่า มีทั้งเทล มีทั้งเพน มีแข็งก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อย
Enemy double kill.
กลางอีกแล้ว
Your tower has been destroyed. An ally has been
เหลือแค่2คน
Onslaught.
กันบ้านยังไงเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ลำสุดเลยเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้ ขายแข็งออกเกิดก่อน
Your heart is mine.
กันไว้ก่อน
Bloodbath.
โอ้วีล่าฟิกมายัดเลยแล้วนั่นน่ะ
What's it like to be me?
เทลอยู่ล่าง
Might have to become a planet to understand.
รอดักพุ่มไม้เนี่ย โอ้เห็นอีก เดินไปช้า ได้ก๊อตมา
Now that I have this
บางทีก็แค่โซนกันไว้เรื่อยหน้า เวลาผมเล่นนะส่วนใหญ่ก็จะโซนที่ก๊อต เพื่อกันไว้ แล้วก็รู้ตำแหน่ง ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยถ้าเดินไปกวนเนี่ยเราสามารถโป๊ก2แล้วก็ กลับไปกวนก๊อต ได้ฮะ เพราะว่าลิเลียเวลา โป๊ก2ก็จะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับทุกคน
Why did I join Raid? Because it's fun.
Your team has destroyed a tower.
มี buff ก๊อตแบบนี้ก็ ค่อยอุ่นใจหน่อย เพราะว่าไอ้ก๊อตซีซั่นนี้อ่ะมันไม่มีตัวใหญ่มาแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันจะมี buff รอบๆ มันจะช็อตเป็นtrue damage อ่ะ เอาแล้วลมเราก็รีบเล่นเกิน ไงต่อต้องถอย โอ้กระโดดมาอีก โอ้ เสียเกิด ออกเคียวก็ไม่น่ารอด
Shut down.
โอ้ไฟนี้เสียหายมาก
An enemy has been defeated.
What's it like to be me?
อันนี้เราน่าจะไปไม่ทันก็
Ally has been
เคลียร์กลาง
Understand.
ดึงให้ศัตรูมันกลับมาหน่อย
Star Rhythm! Why am I here? Is it because of you? Yo, switch!
โอ้เพื่อนตีเลยเหรอ ป่าเราตายอยู่นะนั่นนะ โอ้มากันเต็มเลย เอาไงอะเนี่ย
Listen carefully!
โอเค ซูมสวยเพื่อน เพน นี่ โอ้โห
My voice.
นึกว่าสับของไม่ทัน
You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated.
เลือดนิดเดียว โอเค ก็ ดูเหมือนว่าเพื่อนตีก๊อตได้ฮะ ก็ น่าจะ ไม่มีปัญหาแล้วแหละ ก็น่าจะขึ้นบ้านได้แล้วก็ จบเกม ไปได้แล้วแหละ
Shut down.
Why did I join
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
Because it's fun.
ซุปเปอร์ควีนจะถูกปล่อยมายังเลน
โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละ ก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ก็ ดูจนจบแล้วก็ช่วยฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิป ต่อๆไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน